อยู่นี่ไม่มีใครไปไหน ใครทำลูกคะ
มามา
มาหมาไปแล้วนู่นมาหมาอยู่นู่นอ่าน้องจ้าวัดพระธาตุหรือยังลูกจ้าหรือยัง
นั่น
ไหนจ้าก่อนจ้าสวยๆจ้าวัดพระธาตุเร็ว จ้าเร็ว จ้าเก่งมากค่ะ
มามา
มาหมาใครใส่ชุดไทยเนี่ยมามีดูสิ ว้าว ชุดไทยสวยมากเอาดีๆอินเตอร์เวอร์
มามาแล้ว
มามามาแล้ว โอ้ มามามาแล้วเหรอคะ แม่มามา นี่น้องใส่สร้อยสวยไหม
สวย
สวย น้องกินอะไรอ่ะ น้องกินอะไรอัน ไหนไหนกินนมลาไหมเลยติ ไหนกินขนมอะไรมามีดูสิ อ่า
เป็ด
เจ็บเหรอคะ
เจ็บ
เจ็บตรงไหน
มายม
อ๋อกินขนมก็เลยอยู่นี่ลูก อยู่นี่ไม่มีใครไปไหน
มา
มาหมาไปแล้วนู่นมาหมาอยู่นู่นอ่าน้องจ้าวัดพระธาตุหรือยังลูกจ้าหรือยัง
นั่น
ไหนจ้าก่อนจ้าสวยๆจ้าวัดพระธาตุเร็ว จ้าเร็ว จ้าเก่งมากค่ะ
มามา
มาหมาใครใส่ชุดไทยเนี่ยมามีดูสิ ว้าว ชุดไทยสวยมากเอาดีๆอินเตอร์เวอร์
มามาแล้ว
มามามาแล้ว โอ้ มามามาแล้วเหรอคะ แม่มามา